สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สายฟ้าก็จะมาทำจ้อผักกาดนะคะ ใส่กระดูกไก่ นี่เป็นอกไก่อะ เป็นกระดูกอ่อนนะคะ กระดูกอ่อนไก่นะคะ อันนี้ก็ผักกาดนะคะ ผักกาด ที่เป็นเอา ที่เขาเอาไปดองนะคะ อันเนี้ย ผักกาดนี่อร่อยนะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ กวางตุ้งก็ได้อะไรก็ได้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพริกนะคะ อันนี้ถั่วเน่านะคะ เดี๋ยวจะตำ อันนี้เดี๋ยวโขลกก่อนแป๊บหนึ่ง อันนี้พริกนะคะ อันนี้มัน มีกะปิอยู่แล้ว อันนี้ก็น้ำมะขามเปียกนะคะเพื่อน แล้วก็จะมีน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า อันนี้มันมีกะปิอยู่แล้วนะ ก็น้ำปลานะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็ผงนัวนะคะเพื่อนๆ อย่าใส่หมดนี่นะ ใส่หมดนี่กินไม่ได้นะคะ เดี๋ยวถั่วเน่านะ ถั่วเน่าแล้วก็ใส่ให้มันหอมเฉยๆนะคะเพื่อน เดี๋ยวโขลกแป๊บหนึ่งนะคะ ถั่วเน่ามันก็จะ มีรสเค็มนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่คนชอบนะ เอาไปขางไฟ เอาไปอันนี้ให้มันหอมๆนะคะเพื่อนๆนะ หอมหอม เสียงหมาเห่า งองงองเดี๋ยวก็ตักใส่นี่เลย ถั่วเน่า ถั่วเน่า แต่ไม่ใช่ว่ามันเหม็นนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่เหม็นแบบว่า กินไม่ได้ ไม่ใช่ มันคือเหมือนกะปิอะค่ะ คล้ายๆกะปิเลย แล้วแต่คนชอบเนาะ เขาเอาถั่วนะคะ ไปหมัก แล้วก็มาตากเป็นแผ่น เป็นแผ่น เป็นแผ่น เอาไปบดเสร็จแล้วก็มาทำเป็นแผ่น แผ่น แผ่นนะคะ พอเราโขลกเสร็จแล้วออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ แบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงเนาะ ปรุงรส ปรุงอันนี้ก่อน เอาเครื่องลงไปก่อน เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมะขามเปียกนี่นะคะ น้ำมะขามเปียกลงหม้อก่อนนะคะเพื่อนนะ น้ำมะขามเปียกลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย พริกแกงถั่วเน่า แล้วก็ปลาร้านะคะเพื่อน ใส่ปลาร้าลงไป อาหารเหนือก็ใส่ปลาร้านะคะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่คน แล้วก็น้ำปลานะคะเพื่อน น้ำปลาแล้วก็ นี่ ลงไป ใส่หมดนี้คงไม่มีผมเกิดขึ้นแล้วล่ะ ใส่นิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อน พอเป็นอันเนี้ย แล้วก็ใส่นี่ลงไป กระดูกไก่นะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปก่อน เราก็จะรอ เดี๋ยวค่อยใส่ผัก ก็จะประมาณนี้นะคะ มะขามเปียก เดี๋ยวให้มะขามเปียกมันออกเปรี้ยวๆหน่อย จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนนะ เราก็ปรุงรสชาติปรุงอะไรลงไป อันนี้นาเบะนะคะ หม้อนี้หุงข้าวก็ได้นะคะ หม้อญี่ปุ่นนะ หม้อเนี่ย หุงข้าวได้ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนนะ ให้น้ำมันเดือด ให้น้ำมะขามเปียกมันออกรสออกชาตินะคะ ผักกาดนี่ชอบนะ สายฟ้าชอบเพราะว่ามันออกขมๆดี ออกขมๆ แล้วแต่คนชอบหรอกเนาะ บางที่ก็ขายแพง บางที่ก็ขายถูก หน้าบ้านเนี่ย มันเป็นเหมือนคล้ายๆร้านขายของชำเนาะ มีทุกอย่าง ขายพวกผักสดด้วย ขายอะไรด้วย เขาเอามาขายไง หัวละ 10 บาท หัวใหญ่ด้วย นี่สองหัวนะเนี่ย 10 บาท เดือดละ กับข้าวก็นานๆก็ทำอาหารไทยทีหนึ่งนะคะเพื่อน ทำอาหารไทยบ้าง อาหารอีสานบ้าง อาหารเหนือบ้าง ส่วนมากก็กินแต่กับข้าวอาหารญี่ปุ่นนะคะเพื่อน กลัวแบบพวกเพื่อนๆเบื่อไง เดี๋ยวก็มีแต่อาหารญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ไม่มีอาหารไทยเลยอย่างเงี้ย จริงๆสายฟ้าชอบกิน ถั่วเน่านะ เอามาตำน้ำพริกนะ น้ำพริกถั่วเน่านะ อร่อยมาก แล้วแต่คนชอบอีกแล้วเนาะ <laughs> ตัวเองชอบก็ว่า อร่อย เดี๋ยวต้องรอให้มันอันนี้แป๊บนึงนะเพื่อนๆนะ รอให้มันเดือดก่อนนะคะ ให้กระดูกไก่มันสุกนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาไอ้นี่ลงไป กาดลงไป อันนี้มันไม่ใช่แบบดิน อันนี้สะอาดนะคะ เพราะว่าล้างแล้วนะคะ แต่มันเป็นดำๆเฉยๆนะคะเพื่อนๆนะ มัน เป็นมากับผักนะ อากาศก็เย็นๆแถวบ้านสายฟ้าน่ะ ไม่เย็นมากวันเนี้ย แต่เมื่อวานเย็นจริงๆ เมื่อวานหนาวจริงๆ เมื่อวานเนี่ยหนาวมาก คิดถึงเพื่อนๆทุกคนอยู่นะ เพื่อนๆหายไปไหนกันหมดเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะเพื่อนเนาะ ให้ไก่มันสุกก่อนแล้วค่อย อันเนี้ยเดี๋ยวเอาผักกาดลงไปเลย ตอนนี้ผักกาดก็ลงไปได้แล้วใส่ได้แล้วนะคะเพื่อน ใช้มือนะ ใส่ลงไปเลย ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ผักกาดมีตีนด้วยเต้น ผักกาดเต้นกระเดวกระเดว ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวก็ค่อยมาดูตอนที่มันสุกเนาะเพื่อนๆเนาะ รอแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ต้มแป๊บหนึ่งนะ ไม่งั้นมันแข็งนะผักกาดเนี่ย ประมาณ 2-3 นาทีนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวค่อยมาดูเนาะ ดูตอนมันเสร็จเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ สุกก็จะได้ที่อยู่แล้วเนาะ กำลังแบบ รสชาติกำลังไอ้นี่เลย เผ็ดนิดๆนะคะ เปรี้ยวหน่อยๆนะคะ ไม่เผ็ดมากนะคะ มือสายนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ขากล้องตัวนั้นมันหัก อึ๊บ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อน มะขามเปียกก็ใส่เนื้อไปด้วยนะคะ ไม่ได้ทิ้งเนื้อมันนะมะขามเปียกนะ ยังไง อาหารง่ายๆนะคะเพื่อนๆไม่ยากเลย เดี๋ยวนี้พริกแกงก็เขามีตำขายแล้วนะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวชิมดูรสชาติ เผ็ดนิดๆ เปรี้ยวหน่อย เปรี้ยวหน่อยๆ รสชาติกำลังดี เดี๋ยวเราก็จะมาตักกันเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ ปิดไฟก่อนนะ เดี๋ยวสายฟ้าตักก่อนนะคะ ตักก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะทานข้าวพอดีเลย กระดูกไก่นี่ก็อร่อยนะเพื่อนนะ มีคอลลาเจนเยอะนะ นี่ นี่นะคะเพื่อนๆ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ จ้อผักกาดนะคะเพื่อนๆนะ เมนูนี้ใครๆก็ทำได้เนาะ ง่ายๆเนาะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ อะไรก็ใส่ๆไป รสชาติ อร่อยก็โอเคแล้ว เพื่อนๆก็ลองทำทานดูนะคะเพื่อนๆนะ ง่ายๆนะ เป็นอาหารยิ่งคนเหนือนะทำอร่อย มีเพื่อนคนนึงเป็นคนเหนือนะ โอ้ย ทำอร่อยมาก ถึงเอามาทำดู ก็เลย เออ อร่อยดี จนถึงทุกวันเนี่ยเนาะ ก็ชอบ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ แล้วก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะ ทานข้าวให้อร่อยนะคะเพื่อนๆ